ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันศุกร์ที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับวันหวยลาวพัฒนาออกนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปโค้งสุดท้ายสิบสำนักดัง นะครับ เดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายๆนะครับก็สิมาสรุปอีกที่หนึ่ง เพราะว่าตอนนี้กำลังรอเซียน สี่อาจารย์ดังมาพอกัน นะครับเนาะช่วงบ่ายๆ ค่อยเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มจากปูโคราชเด้อครับเด้อปูโคราชนี่สายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดเด้อครับเด้อเลขวิ่งเพิ่น นะครับ วันศุกร์ที่เก้ามิถุนายนหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาปูโคราชครับ บนวิ่งรูดเจ็ดตัวเดียวนะครับ ครับจับคู่ก็มีสองหก สามหก สี่หก สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด สองแปด สามแปด สี่แปด ครับเน้นสองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ดนะครับเนาะ ครับส่วนตัวที่บ่เน้นมักตัวใดเฮากับพิจารณามือเอาเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับส่วนล่างวิ่งรูดสองตัวเดียวนะครับจับคู่สอง สาม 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 สี่ สาม สอง สี่ สาม สี่ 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 สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เน้นที่ติดสองนะครับเนาะสอง สาม สอง สี่ สอง ห้าครับเอามาจัดขัดกับผ่านได้ครับเด้อ ครับพ่อเตรียมกับขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเนาะปูโคราชที่ให้แนวทางพ่อเตรียมมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางน้ำกัน ครับแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางนะครับ อาจารย์เซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมากับเข่าบนให้บนออกล่างเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ก็บนวิ่งรูดหนึ่งกับสามนะครับจับคู่หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม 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 สี่ สาม ห้า ครับอาจารย์เพิ่นเน้นในที่หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า กับ สาม ห้านะครับเนาะนี่คือบน ครับส่วนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าครับ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หก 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 เจ็ด หก แปด ครับอาจารย์เพิ่นก็เน้นให้ที่สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า เจ็ด ห้า แปดนะครับเนาะ ครับนี่คืออาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ พ่อเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ เซียนหนองคายพระเอกในทองเรืองนะครับ สามงวดติดๆแล้วนะครับ เขามานี่ทั้งบนทั้งล่าง ครับมื้อนี้กับวันศุกร์ที่เก้านะครับเนาะวันหวยลาวพัฒนาออก ครับ ครับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดครับ เอฟ ซี ส่วนเลขเพิ่นเอามาจับคู่ก็มีหกเจ็ดแปดสามสี่ห้า ครับจับคู่แปดสามแปดสี่แปดห้าเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า หกสามหกสี่หกห้า ครับ อ่าตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้ในงวดก่อนนะครับงวดที่ผ่านมาแปดหนึ่งอยู่แถวนี้ล่ะแปดหนึ่งแม่นครับออกตัวกลับแต่ว่าล่างเข้าตัวตรง เอางวดนี้ก็พิจารณาได้ครับเด้อพอเตรียมหมายคำว่า เฮากลับตัวไว้เพื่อมันเข้าทั้งบนทั้งล่างอีกเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้มันเข้าปังๆอีก เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม มาอีกแล้วพระเอก เซียนนาดีนะครับ วันศุกร์ที่เก้ามิถุนายนหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนนาดีครับบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับแปด ครับ จับคู่แปดสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าหนึ่งหนึ่งหกสี่แปด ครับ ก็มีตัวกันตัวร่องน้ำเนาะกันหนึ่งสองศูนย์สองครับ มักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้อกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมากะเข้าแปดหนึ่งแต่ว่าเลขมันออกหนึ่งแปดเข้าตัวกลับนะครับเนาะ เอางวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆอยู่เด้ออาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะเซียนนาดีที่ให้แนวทางเล่าพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้เนาะครับเนาะจะได้โชคๆมันๆกัน ครับแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่ พ่อแหล่ พ่อแหล่งวดที่ผ่านมากับเขานะครับ เออพ่อแหล่คนนอนนาเนาะครับเนาะ ขับบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับหกเน้นที่หนึ่งนะครับ จับคู่ครับหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ หกแปดหกเก้าหกศูนย์ ครับพ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ที่หนึ่งเก้าหกเก้านะครับเนาะ ครับตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮากะพิจารณามึงเอาเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับขอให้เขาปังๆอยู่เด้องวดนี้พ่อแหล่เอ้ย ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆพ่อแหล่คนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางหนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับนี่งวดวันศุกร์ก็คือมื้อนี้เนาะครับเนาะ เอ่อหนุ่มสวนยางเพิ่นให้มาบนล่างวิ่งลูดห้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์นะครับ จับคู่ห้าสามห้าเจ็ดห้าแปดนี่ห้าแปดแปดห้านี่ส้นกันหลายอาจารย์นะครับเด้อ หนุ่มสวนยางไข่มานี่ห้าแปดนี่ครับ ครับเป็นตัวเน้นเพิ่นพร้อมนะครับเนาะ ส่วนหลักศูนย์กับศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเน้นห้าแปดกับศูนย์แปด นะครับเอาคอยเขาปังๆเด้องวดนี้ กับหนุ่มสวนยางนะครับเนาะ ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อันนี้มาใหม่ๆครับ เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม ก็คือเซียนนิรนามเนาะครับเนาะครับงวดนี้เป็นงวดแรกที่พ่อแต้มเอามาลงให้ ครับถ้าเขางวดนี้เดี๋ยวงวดหน้าพ่อแต้มตามมาให้อีกเนาะครับเนาะเซียนนิรนาม ครับบนล่างวิ่งลูดสามกับเจ็ดเน้นที่สามนะครับจับคู่สามเจ็ด สามศูนย์ สี่สาม ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์ สี่เจ็ด มีเลขสามตัวพร้อมครับ เอฟ ซี เบิ้งเด้อครับเด้อเอาไปล่องเบิ้งเทื่อเขาสามตัวเนาะครับเนาะ ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม สี่ เจ็ดระหว่างศูนย์ สาม เจ็ดกับสี่ สาม สี่ เจ็ดนี่งาม นะครับ เอา ให้เขาปังๆเด้อครับเด้องวดนี้แต่ว่าที่สำคัญนะครับเด้อ เอฟ ซี มักตัวใดสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำ เพราะว่าเพิ่นบ่แม่นเลขปักหลักเนาะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนนิรนามเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูสมหวังนะครับงวดนี้ เลขติดบนล่างมีแปดตัวครับ เอฟ ซี เกือบฮอดสิบ ครับแต่ว่าบ่มีปัญหาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นจับคู่ให้หน่อยหางนะครับแต่ว่าเลขติดเลขเคียงหลาย ครับ ป่านนี้จับคู่ก็มีสามเก้า หกเก้า หกเจ็ด ห้าหก เก้าสี่ หนึ่งเจ็ด เจ็ดแปด ครับเจ็ดหางนะครับส่วนเลขสามตัวก็มีหนึ่งสามเก้า หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งสี่เก้าครับวิ่งลูดสามกับเก้า ครับปูเพนเนียนให้ที่สามเก้า เก้าสี่ ส่วนเลขสามตัวกับหนึ่งสามเก้า หนึ่งเก้าสี่คือตัวเน้นเนาะครับเนาะ เอาขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้ปูเอ้ย ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางน้ำกัน นะครับเนาะเอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศูนย์เจ็ดครับ นี่ครับลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะครับบนวิ่งลูดสองตัวเดียวครับจับคู่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่ หนึ่งห้าสองห้าสามห้า หนึ่งหกสองหกสามหก ครับเน้นที่ติดสองเนาะครับเนาะมีสองสี่สองห้าสองหก ครับตัวที่ปูเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอา นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับล่างวิ่งลูดเจ็ดตัวเดียวครับจับคู่แปดเจ็ดแปดแปดแปดหก เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าหกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์หกเน้นที่ติดเจ็ดนะครับเนาะ ครับก็มีแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดนี่ครับ พอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ้งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้ปู ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะคือของพ่อแต้มนะครับ เอฟ ซี พ่อแต้มบ่ได้เว้ายากเนาะครับเนาะพ่อแต้มให้เบิ่งสูตรแล้วก่อนจะลงเปลี่ยนสูตรหนึ่งครับแต่ว่าสูตรแปดเก้าศูนย์นี่คือสูตรเก่า นะครับ พ่อแต้มให้วิ่งรูดแปดกับเก้า นะครับ ส่วนเลขเอาจับคู่กับสามสี่ห้า แปดเก้าศูนย์ นะครับจับคู่ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สามแปดสามเก้าสามศูนย์ ครับเน้นที่ติดแปดกับติดเก้าเนาะครับเนาะ ครับตัวที่บ่ติด เฮามักเฮาก็เอาเนาะครับเนาะสามแปดสามเก้าสามศูนย์ครับ เอาค่ะผิดพลาดประการไหนพอเตรียมกกราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อ เอฟ ซี ชอบก็จัดเนาะครับเนาะขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ แต่ว่าสูตรมันเฮาก็เห็นนำกันแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับวันนี้ก็ว่าเตรียมก็ขออวยพรให้มันเข้าปังๆเด้อครับเด้อ เอฟ ซี จะได้สุขๆมันๆกันนะครับเนาะครับ เอาท้ายนี้พอเตรียม รอบบ่าย ประมาณบ่ายสองหรือบ่ายสามมื้อนี้นะครับสี่อาจารย์ดัง นัดกันมาแล้วนะครับจะมาคุยกัน มา หาตัวเด่นหาตัวเด็ด ให้มันเหลือหน่อยหางลงนะครับ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเฉพาะของพ่อแต้มก็สิบกว่าอาจารย์สิบกว่าสำนักนะครับ ป่านนี้สี่อาจารย์ก็สิมาคัดกันกองให้มันเหลือหน่อยหางลง เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันอีกเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ
แล้วจะซื้อไก่บ่จากไปว่าง
ให้ถูกหวยรวยเงินกันกับลาวพัฒนา
จะไปซื้อตัวนั้นแล้วมันมาจากซุกอยู่หน้าโรงพยาบาล
วัน ศุกร์นี้เนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้
น้ำพยาหมอ
ขอกราบสวัสดีครับผม